เดี๋ยวเรามาให้ปลาอาหารปลาดุกมื้อที่สองนะครับ ซึ่งก็น้องๆนะครับ อีกแปดวันจะได้สองเดือนนะครับ ซึ่งตัวใหญ่ไวมากๆนะครับ อ่า นี่หลายคนสามารถเลี้ยงนะครับ ปลาดุกพันธุ์นี้เรียกว่าพันธุ์รัสเซียนะครับ อ่า เอาไว้เป็นอาหารเองก็ได้นะครับ ด้วยที่วงบ่อเอยนะครับ หรือว่านี่โอ่งผ่าครึ่งหรือว่านะครับ อ่า เดี๋ยวติดตามคอนเทนต์ต่อๆไปนะครับ ผมจะเลี้ยงโอ่งใหญ่นะครับ อ่า แล้วก็โอ่งเล็กๆ เอาไว้อนุบาลนะครับ พวกวงบ่อนะครับ เดี๋ยวเรามาให้อาหารกันนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆจะเห็นว่าตัวมันใหญ่เคาะเคาะเคาะเรียกน้องก๊อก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 มาแล้วนะครับ อ่า นี่ก็คือถ่ายน้ำได้วันที่สามแล้วนะครับ เราก็เพิ่มน้ำมาครึ่ง อืม ครึ่ง เขาเรียกว่าโอ่งผ่าครึ่งนะครับ อ่า โอ่งผ่าครึ่งนะครับ อ่า เดี๋ยว เดี๋ยวเรามาดูนะครับ ซึ่งก็ เนื่องจากน้องๆบางตัวนะครับ ก็ยังกินอาหารเม็ดใหญ่ยังไม่ได้นะครับ มันใหญ่ไม่เท่ากันนะครับ บางตัวก็ ก็เลยต้องให้อาหารสองไซส์นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราจะวิธีการนะครับ เราเอาไม้มากั้นตรงนี้นะครับ เอาไม้มากั้นนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาอาหารนะครับ หยอดให้ทางนี้ก่อน เพราะว่าบางตัวนะครับ มันกินไม่ได้นะครับ บางตัวเล็กเนี่ย เราให้ตรงนี้หนึ่ง เอาแล้ว เอาแล้ว ฝั่งนี้ด้วย เราต้องรีบให้นะครับ อ๋อ อืม อ๋อ ฝั่งนี้ด้วยนะครับ อืม นี่นะครับ ให้ได้กินนะครับ โอ้โห เยอะแยะมากนะครับ อืม ให้เพื่อนๆดูนะครับ โอ้โห สอง ยังไม่ถึงสองเดือนนะครับ อืม นี่เนี่ยอาหารฝั่งนี้นะครับ เห็นไหม อ่า ตรงนี้ที่มันแคบนะครับ ยังไม่ถึงสองเดือนนะ อืม อ่า อ่า เดี๋ยวเราจะเอาเม็ดใหญ่ให้เลยนะครับ เทลงไปเลยนะ อ่า เม็ดใหญ่ อ่า เม็ดใหญ่มันจะกินไม่มันนะครับ จะกินช้าลงนะครับ อ่า ไอ้นี้ก็คือฝั่งนี้เม็ดเล็กหมดแล้วนะครับ อ่า ก็คือตัวใหญ่ได้กินนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาเม็ดเล็กให้ฝั่งนี้ เนี่ย ก็คือจบนะครับ กินกันมันมากนะครับ ซึ่งปลาดุกรัสเซียนะครับ เป็นปลาดุกพันธุ์ที่ดุโหด วิ่งแบบ คือมันคึกมันอาดนะครับ มันเป็นปลาดุกที่แข็งแรงตัวใหญ่ บ้าพลังนะครับ อืม นี่ครับ นี่ก็คือทดสอบเลี้ยงเฉยๆนะครับ ทดสอบเลี้ยงน้องๆนะครับ นี่นะครับ นี่ก็เดี๋ยวรอติดตามนะครับ เราทำ อ่าที่อนุบาลนะครับ ที่เพาะไว้นะครับ อนาคตเราจะเลี้ยง ให้ยาวถึงนี่เลยนะครับ อ่า แล้วก็ มีตรงหลังบ้านด้วยนะครับ ตรงหลังบ้านนะครับ นี่ครับเอาพื้นที่หลังบ้านยาวเหยียดไปนะครับ อ่าเราจะเลี้ยงปลาดุกทั้งแถบเลยนะครับ อ่านี่ก็คือการทดสอบ เลี้ยงน้องๆนะเล่นๆดูนะครับ อ่าเดี๋ยวให้อีกรอบนึงนะ เอาเม็ดเล็กแล้วกันนะกินมันดี เอาตรงนี้นะเอา feeling ตรงนี้นะ feeling ตรงนี้ feeling ตรงนี้ เอาไว้ผักตบมัน มันมันมันตายไปเลยก็คือผักตบแสงสว่างมันไม่เข้านะครับมันก็เลยมีอายุอยู่ในนี้ก็คือ มันล้อมกับ โอ่งมันล้อมนะครับเดี๋ยวเราจะ เราต้องไปเอาในคลองนะครับผักตบ แล้วเราจะเอามาอนุบาลเองด้วยนะครับ อ่า เดี๋ยวให้อีกทีนึงครับ เอา เร็วเร็วเร็ว อือ ตัวมันใหญ่จังเลย ยังไม่ถึงสองเดือนตัวใหญ่ขนาดนี้ อือ ยาจกกันชิบหายนะครับ โอ้ใหญ่มากนะครับ อุ้ย โอ้ท้องจะแตกตายแล้วแน่มแดกเป็น ไอ้ห่าความยาจกของพวกมันนะครับ อ่าเดี๋ยวพอแล้วครับวันหนึ่งเราจะให้สองมื้อนะครับ วันหนึ่งสองมื้อนะครับ ซึ่ง ก็คือปลานะครับถ้ายังไม่ถึงสามเดือนนะครับ ยังไม่เหมาะที่จะให้มื้อเดียวนะครับควรที่จะให้เช้าเย็นหรือว่าเช้าเที่ยงเย็นก็จะแบ่งในปริมาณที่เราต้องผมก็ดูนะถ้าปลามัน ไม่กินก็ไม่ต้องไปให้มันแต่เราอย่าไปให้มันแบบ ก็คือเยอะแน่นจนว่ามันหายใจไม่ออกมันพุงจะแตกตายแล้ว ความยาจกของมัน อือหือ เนี่ยครับตอนเช้า นี่มันยังหิวอยู่นะบางตัวท้องจะแตกตายแล้วยังยังหิวอยู่ อืม อือหือตัวนั้น พุงจะนี่แล้วไอ้ห่ายาจกชิบหาย น่าเชื่อนะนี่ยังไม่ถึงสองเดือนนะ ตัวใหญ่เร็วนะครับพันธุ์รัสเซียนะครับอ่ะ โอ้ มึง นี่ต้องเอาตาข่ายมาปิดนะครับ ไม่ปิดน้องจะกระโดดหนีหมด อ่า ก็ขอจบคลิปตรงนี้นะครับ เพื่อนๆสามารถ เลี้ยงเองได้ทดสอบการเลี้ยงปลาดุกไปกิน เป็นอาหารเองโดยไม่ต้องซื้อกับข้าวนะครับ ก็ถ้าอยู่ในบ่อซีเมนต์ก็ที่เขาเลี้ยงประมาณสามตัวโลบางทีก็สองตัวกิโลนะครับ ซึ่งตัวใหญ่มากนะสามตัวโลสองตัวโลนะครับ ซึ่งที่นี่ก็เคยเลี้ยงปลาดุก ปลาดุกอุยมาแล้วนะครับ โตช้านะครับ ก็เลยตัดสินใจเปลี่ยนสายพันธุ์เป็นพันธุ์รัสเซียดู ก็ตัวใหญ่เร็วมากนะครับ อื้อหือมัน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 คึกมันอาจมันบ้าพลัง นี่นี่เนี่ยมันยาจกชิบหาย พวกมึงยาจกกันจริง เอาเอาอาหารหยอดดิหยอดหยอดปากมันนิดนึง อ๋อ อื้อหือ ยาจกกันจริงๆเลย ท้องจะแตกตายหมดแล้วพวกมึงอะเพราะความยาจก อือหือ ก็ประมาณสักสี่ห้าวันถึงถ่ายน้ำทีนะครับ โอ้โหพวกมึงพวกมึงยาจกกันนี่หว่า ยาจกกันแรง ไม่ค่อยมีสาระหรอกครับช่องช่องนี้นะครับ หลายคนหวังจะเอาสาระไม่มีนะครับ อืมเดี๋ยวกูจะจับพวกมึงกินให้หมด ให้หา